สวัสดีครับมาพบกับผมนำช่างเอสแอร์บ้านนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูอาการของแอร์แคเรียไม่เย็นไม่ฉ่ำเท่าที่ควรนะครับโดยที่ลูกค้าแจ้งว่าแอร์ไม่เย็นไม่ฉ่ำมาได้สักพักแล้วนะครับผมก็ได้เริ่มการตรวจสอบ เบื้องต้นนะครับรีโมท ตั้งถูกโหมดนะครับคือโหมดความเย็นนะครับ พอเปิดแอร์มาคอยล์เย็นก็ทำงานปกตินะครับและคอยล์ร้อนก็ทำงานปกตินะครับ แต่พอมาดูชุดคอยล์เย็นนะครับฝุ่นเยอะมากเลยครับเห็นไหมครับ <coughs> ฝุ่นจะไปตันที่ พัดลมโพรงกระรอกคอยล์เย็นนะครับ เยอะมากครับ โดยที่ฟิลเตอร์นะครับก็ไม่มีฝุ่นเท่าที่ควรเพราะลูกค้าถอดมาล้างประจำนะครับ แต่ฝุ่นในคอยล์เย็นนี่ครับนี่คือสาเหตุทำให้แอร์ลูกค้าไม่เย็นไม่ฉ่ำเท่าที่ควรนะครับ เราก็จะได้ทำการ ล้างต่อไปนะครับมาดูถาดน้ำทิ้งนะครับ เห็นไหมเป็นเมือกเลยครับพอเราใช้งานไปสักพักต่อไปก็จะตันที่รูน้ำทิ้งแล้วทำให้น้ำ ล้นถาดและหยด ที่ใต้แอร์คอยล์เย็นนะครับ เคสนี้ก็ต้องล้างนะครับล้างทำความสะอาดหรือเอาฝุ่นออกจากพัดลมโพรงกระรอก นะครับ <coughs> แอร์เราก็จะกลับมาเย็นมาฉ่ำ ปกตินะครับ นี่คือหน้าตาคอยล์ร้อนนะครับ รุ่นนี้เป็น แผงคอยล์ร้อนเป็นทองแดงนะครับ ของแคเรียนะครับนี่ครับ เราจะทำการล้าง ชุดคอยล์ร้อนเหมือนกันนะครับนี่คือชุดคอยล์เย็นที่ ได้ถอดออกมานะครับ โครงและฟิลเตอร์นะครับนี่ครับ ฉลากเบอร์ 5 ครับ ขนาด 21,000 BTU นะครับ แอร์ตัวนี้เป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ สรุปของแอร์เครื่องนี้ก็คือแอร์ตันฝุ่นนะครับไปตันที่ชุดคอยล์เย็นนะครับ โดยพัดลมโพรงกระรอกครับตันฝุ่นเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ ในแผงคอยล์เย็นก็น่าจะมีฝุ่นนะครับตันอยู่ ในแผงเลยนะครับ เราต้องล้างทำความสะอาดนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับครับสวัสดีครับ